สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวสาปแช่งส่งแฟนตำรวจคบมา2ปีบอกเลิกแค่1สัปดาห์หนีไปแต่งงานกับคนรักใหม่ทันทีกลายเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างวิพากษ์วิจารณ์หลังจากผู้ใช้ Facebook สาวรายหนึ่งออกมาโพสต์แฉแฟนตำรวจที่ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นทั้งที่บอกกับตนว่ารักยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าบอกรักกูกว่าสิ่งใดตลอดระยะเวลา2ปีสิ่งที่มึงมอบให้คือสิ่งนี้เหรอไปสู่ขอและแต่งงานกับผู้หญิงอื่นรู้เห็นทั้งหญิงและชายความเป็นคนอยู่ที่ไหนหลังจากที่บอกเลิกกูได้1สัปดาห์ขอให้สมหวังกับชีวิตคู่แย่ๆที่เริ่มจากการทำลายชีวิตวันนี้คือวันเปิดประตูนรกขอให้คุณทั้งสองไปสู่ประตูนรกเฮ้ยประตูวิวาห์นะคะบายโดยหลังจากผู้ใช้ Facebook สาวรายนี้ได้โพสต์ข้อความออกไปก็มีชาวเน็ตให้กำลังใจผู้ใช้ Facebook รายนี้เป็นจำนวนมากพร้อมกับบอกให้เธอเดินหน้าต่อไปอย่าหันหลังกลับเพราะเธอได้หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ